นาที ชายหนุ่ม ผู้มีเสน่ห์และลึกลับ เขาเป็นเจ้าของร้านหนังสือเก่าแก่ในเมืองนี้ วารี หญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษในการวาดภาพ เธอเพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวารี เดินเข้าไปในร้านหนังสือของนาที เพื่อหาสะสมหนังสือเก่าแก่ เธอพบกับนาทีครั้งแรก และรู้สึกถึงความลึกลับที่ล้อมรอบตัวเขา นาทีมีท่าทีเย็นชา แต่มีสายตาที่ลึกซึ้งเมื่อมองวารี วันหนึ่ง วารีได้รับเชิญให้ไปงานนิทรรศการศิลปะเก่าแก่ในเมือง เธอพบว่านาทีเป็นหนึ่งในผู้จัดงาน และมีภาพวาดเก่าแก่ที่ดูคล้ายกับความทรงจำของเธอ นาทีเริ่มเปิดใจกับวารี และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาดนั้น ซึ่งเป็นภาพของหญิงสาวที่ดูเหมือนวารีเอง วารีรู้สึกประหลาดใจ และเริ่มค้นหาความจริงเกี่ยวกับภาพวาดและตัวเธอเอง เธอพบว่าตัวเองอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตของเมืองนี้และนาที นาทีเองก็มีเงื่อนงำบางอย่างที่เขายังไม่เปิดเผย เมื่อวารีค้นหาความจริงมากขึ้น เธอก็พบว่าตัวเองตกอยู่ในความรักกับนาที แต่ความรักนี้ซ่อนเงื่อนงำที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล นาทีมีอดีตที่เจ็บปวด และเป็นความลับที่เขาต้องปกปิด วารีต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปกับความรักนี้หรือไม่ หรือจะถอยออกมาเพื่อปกป้องตัวเองจากเงื่อนงำที่อาจทำร้ายเธอ เรื่องราวจบลงด้วยวารีและนาทีเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ พวกเขาต้องเลือกว่าจะยอมรับความรักและเผชิญกับอดีต หรือจะปล่อยให้ความลับทำลายโอกาสของพวกเขา ภูมิ เพื่อนเก่าของวารีจากเมืองใหญ่ เขาเป็นนักข่าวและตามหาความจริงเกี่ยวกับเมืองเล็กๆนี้ มีความสามารถในการสืบค้นข้อมูล คุณป้านวล หญิงชราผู้เป็นเจ้าของบ้านเก่าแก่ในเมือง เธอมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และเรื่องราวลึกลับของเมืองนี้ รวิทย์ ลูกชายของนที เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรี แต่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับพ่อของเขา ดร.อธิวัฒน์ นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับศิลปะและโบราณวัตถุในเมืองนี้ เขามีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับภาพวาดที่วารีสนใจ
ด้วยตัวละครใหม่เหล่านี้ เรื่องราวของรักซ่อนเงื่อนจะมีความซับซ้อนและลึกลับมากขึ้น ภูมิอาจพบเบาะแสที่เชื่อมโยงอดีตของวารีกับนัทอี คุณป้านวลอาจเล่าเรื่องราวเก่าแก่ที่ช่วยให้วารีเข้าใจตัวเองมากขึ้น รวิทย์อาจมีบทบาทในการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของนาที และด็อกเตอร์อธิวัฒน์อาจช่วยไขปริศนาเกี่ยวกับภาพวาดที่มีความหมายลึกซึ้ง วารีและนาทีจะยิ่งต้องเผชิญกับความท้าทายมากขึ้น ในการค้นหาความจริง และความรักท่ามกลางเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่ วารีเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวนาที เขาเริ่มเปิดใจกับเธอมากขึ้น แต่บางครั้งเธอก็เห็นแววตาที่ลึกลับและหดหู่ในสายตาของเขา เธอรู้สึกอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น เกี่ยวกับอดีตของนาทีและภาพวาดที่ดูคล้ายกับเธอ วันหนึ่ง วารีไปเยี่ยมคุณป้านวลที่บ้านเก่าแก่ คุณป้านวลเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองนี้ และภาพวาดที่วารีสนใจ ภาพนั้นเป็นผลงานของศิลปินเก่าแก่ในเมืองนี้ ชื่อว่า เงาสะท้อน มีคนบอกว่ามันเชื่อมโยงกับความทรงจำที่หายไปของบางคน คุณป้านวลพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล วารีกลับมาคิดเกี่ยวกับคำพูดของคุณป้านวล ถ้าตัดสินใจไปหาด็อกเตอร์อธิวัฒน์เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพวาด ด็อกเตอร์อธิวัฒน์บอกเธอว่า ภาพเงาสะท้อนมีความเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่หายตัวไปในอดีต มีคนเชื่อว่า เธอทิ้งความทรงจำบางอย่างไว้ในภาพนี้ ขณะที่วารีกำลังสืบค้นข้อมูล ภูมิเพื่อนของเธอปรากฏตัวในเมืองนี้ เขาเริ่มถามวารีเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับในเมืองและภาพวาด วารี มีอะไรที่เธอไม่บอกฉันบ้างเกี่ยวกับเมืองนี้และนายนาที ภูมิถามด้วยความสงสัย วารีเล่าให้ภูมิฟังเกี่ยวกับนาทีและภาพวาด ภูมิแนะนำให้เธอระวัง ดูเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่วารี ควรระวังตัว คืนหนึ่งนาทีชวนวารีไปเดินเล่นในสวนเก่าแก่ของเมือง ท่ามกลางแสงจันทร์ เขาเริ่มพูดถึงอดีต มีบางอย่างที่ฉันเก็บซ่อนไว้วารี ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรบอกเธอหรือไม่ นาทีพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา วารีรู้สึกถึงความตึงเครียดในน้ำเสียงของนาที นาที ถ้าเธอต้องการบอก ฉันพร้อมฟัง เธอตอบกลับด้วยความอ่อนโยน นาทีหันมามองวารี สายตาของเขาลึกซึ้ง วารี ฉันคิดว่าเธออาจเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ฉันพยายามปกปิดมาตลอด ทันใดนั้น รวิทย์ลูกชายของนาที ปรากฏตัว เขาเดินเข้ามาใกล้ๆด้วยสีหน้าที่จริงจัง พ่อ มีบางอย่างที่ผมพบในบ้านเก่า เกี่ยวกับภาพเงาสะท้อนและผู้หญิงที่หายตัวไป เขามองนาทีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม
นาทีมีสีหน้าเคร่งขรึม รวิทย์อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ต่อหน้าวารี เขาพูดเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความระวัง วารีรู้สึกสงสัย อะไรกันนาที รวิทย์พูดถึงอะไร เธอถามด้วยความอยากรู้ รวิทย์หันมามองวารี วารี ผมคิดว่าคุณควรเห็นเอกสารนี้ มันอาจช่วยอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเอง นาทีขัดขึ้นมา รวิทย์ไม่ เรายังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยเรื่องนี้ ภูมิที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก เดินเข้ามา ถ้ามีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฉันคิดว่าควรดูมัน นาที การซ่อนความจริงอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด นาทีถอนหายใจ ตกลง เราไปดูเอกสารนั้นกัน แต่ต้องระวัง มีบางอย่างที่อาจทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ทั้งกลุ่มไปที่บ้านเก่าของนาที รวิทย์นำพวกเขาไปที่ห้องเก็บของเก่า ในนั้นมีกล่องไม้เก่าแก่ที่มีเอกสารและรูปถ่ายอยู่ข้างใน วารีเห็นเอกสารเก่าแก่ที่มีชื่อของเธออยู่ในนั้น นี่มันชื่อฉัน เธออุทานด้วยความประหลาดใจ เอกสารนั้นบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่หายตัวไปในอดีต และมีส่วนที่เขียนว่า เธอจะกลับมาในเงาสะท้อน นาทีมองวารีด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง วารี ฉันคิดว่าเธออาจเป็นคนที่หายตัวไปในอดีตกลับมาเกิดใหม่ วารีรู้สึกตกใจ หมายความว่าอย่างไร ฉันไม่เข้าใจ ภูมิพูดขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้น อาจอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงรู้สึกคุ้นเคยกับภาพเงาสะท้อนและเมืองนี้ รวิทย์เสริม และอาจอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับคุณวารีด้วย นาทีไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาบอกเล่าความรู้สึกที่ซับซ้อน ทันใดนั้น คุณป้านวลปรากฏตัวที่ประตู
มีเรื่องที่ฉันเก็บไว้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาพเงาสะท้อนและความเชื่อมโยงกับวารี เธอพูดพลางนั่งลงบนเก้าอี้โบราณ ในอดีตมีหญิงสาวชื่ออรุณา เธอหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองนี้ อรุณาทิ้งภาพเงาสะท้อนไว้เป็นเหมือนร่องรอยของความทรงจำ คุณป้านวลเล่าด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล วารีฟังอย่างตั้งใจ อรุณา แล้วเธอหายไปไหน คุณป้านวลมองวารีด้วยสายตาที่อ่อนโยน มีคนเชื่อว่า อรุณาไม่ได้หายไปไหน เธออาจกลับมาในรูปแบบใหม่ เรื่องราวกำลังจะเปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณอยากเห็นเรื่องราวดำเนินไปอย่างไรต่อ หรือมีปมไหนที่คุณอยากให้คลี่คลาย คุณป้านวลเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทีที่สงบ มีเรื่องที่ฉันเก็บไว้ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับภาพเงาสะท้อน และความเชื่อมโยงกับวารี เธอพูด พลางนั่งลงบนเก้าอี้โบราณ ในอดีต มีหญิงสาวชื่ออรุณา เธอหายตัวไปอย่างลึกลับในเมืองนี้ อรุณาทิ้งภาพเงาสะท้อนไว้เป็นเหมือนร่องรอยของความทรงจำ คุณป้านวลเล่าด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล วารีฟังอย่างตั้งใจ อรุณา แล้วเธอหายไปไหน คุณป้านวลมองวารีด้วยสายตาที่อ่อนโยน มีคนเชื่อว่า อรุณาไม่ได้หายไปไหน เธออาจกลับมาในรูปแบบใหม่
นาทีมองวารี วารี ฉันคิดว่าคุณอาจเป็นอรุณาที่กลับมา ความคล้ายคลึงในภาพเงาสะท้อนและความรู้สึกของคุณในเมืองนี้ วารีรู้สึกสับสน แต่ทำไมฉันถึงไม่จำอะไรเลย ภูมิพูดขึ้น บางทีความทรงจำอาจถูกซ่อนไว้ หรืออาจต้องใช้ตัวกระตุ้นบางอย่างให้เธอจำได้ รวิทย์เสริม และพ่อ พ่อมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร นาทีหันไปมองรวิทย์ ฉันเคยพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับอรุณา เพราะเธอคือคนที่ฉันรักในอดีต ห้องเงียบไปชั่วขณะ วารีรู้สึกถึงความซับซ้อนของความรู้สึก นาที คุณหมายความว่าอย่างไร นาทีเดินเข้าไปใกล้วารี วารี ฉันรักอรุณาในอดีต และเมื่อฉันเห็นคุณ ฉันรู้สึกเหมือนได้พบเธออีกครั้ง แต่ฉันไม่แน่ใจว่าคุณคือเธอจริงๆ หรือแค่ความรู้สึกของฉัน คุณป้านวลพูดเบาๆ ความรักบางครั้ง ข้ามผ่านเวลาและชาติภพ นาทีและอรุณา อาจเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ทันใดนั้น วารีเริ่มรู้สึกถึงภาพจำบางอย่างลางๆ รอ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง เป็นภาพของคนสองคนเดินด้วยกันในเมืองนี้ ทุกคนในห้องเงียบ รอให้วารีพูดต่อ วารีหลับตาลง ฉันเห็นนาที เราเดินด้วยกันในอดีต นาทีมองวารีด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง วารี เรื่องราวกำลังจะเผยความจริงที่ซ่อนอยู่มากขึ้น ความรักและอดีตกำลังจะถูกเปิดเผย
คุณอยากเห็นเรื่องราวดำเนินไปอย่างไรต่อ หรือมีอะไรที่คุณอยากให้เกิดขึ้นกับตัวละคร วารีลืมตาขึ้น เธอเห็นนาทีมองเธอด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ฉันจำได้แล้ว เราเคยรักกันในอดีต เธอพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา นาทีมีสีหน้าที่ผสมผสานระหว่างความดีใจและความเจ็บปวด วารี อรุณา ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้พบเธออีกครั้ง แต่ทันใดนั้น ภูมิพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างที่เราไม่รู้ อะไร นาทีถามด้วยความสงสัย ภูมิ มีคนในเมืองนี้ที่ไม่ต้องการให้เรื่องราวของอรุณากับนาทีถูกเปิดเผย พวกเขาอาจพยายามขัดขวางเรา คุณป้านวลเสริม ใช่ มีครอบครัวเก่าแก่ในเมืองนี้ที่ไม่พอใจเรื่องราวของอรุณา พวกเขาอาจเป็นอุปสรรคใหญ่ รวิทย์พูดด้วยความกังวล พ่อ ถ้าเป็นแบบนั้นเราต้องระวัง นาทีมองวารี วารี เราต้องเผชิญกับเรื่องนี้ด้วยกัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอตกอยู่ในอันตราย วารีมีความมุ่งมั่น ฉันพร้อมเผชิญกับอะไรก็ตาม ฉันอยากรู้ความจริงและอยู่กับคุณนาที แต่แล้วมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณป้านวลไปเปิดประตู พบชายลึกลับคนหนึ่งยืนอยู่ คุณต้องการอะไร เธอถาม ชายลึกลับ ฉันมาเตือน อย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอรุณา มันอันตราย นาทีมองชายคนนั้น คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงมาขู่เรา ชายลึกลับไม่ตอบ เขาหันหลังและหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียด ดูเหมือนเรามีศัตรูที่ไม่เปิดเผยตัว ภูมิพูด วารีรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย นาที เราจะทำอย่างไร นาทีมองเธอด้วยความมั่นใจ เราจะปกป้องกันและกัน วารี เราจะหาความจริงให้ได้ คืนนั้นทุกคนตัดสินใจเฝ้าระวังและสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปสรรคที่กำลังเผชิญ แต่ในความมืดมีคนกำลังจับตามองพวกเขา เรื่องราวกำลังจะเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น อุปสรรคและความลับกำลังจะทดสอบความรักและความกล้าของตัวละคร คุณอยากเห็นเรื่องราวดำเนินไปอย่างไรต่อ หรือมีอุปสรรคไหนที่คุณอยากให้เกิดขึ้น ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
คืนนั้น ทุกคนตัดสินใจประชุมกันเพื่อวางแผนว่าจะรับมือกับอุปสรรคอย่างไร นาทีมองทุกคนด้วยสีหน้าที่จริงจัง เราต้องรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการขู่ และทำไมพวกเขาถึงต้องการซ่อนความจริงเกี่ยวกับอรุณา ภูมิพูดขึ้น ฉันจะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวเก่าแก่ในเมืองนี้ที่อาจเกี่ยวข้อง ดูว่ามีใครมีผลประโยชน์หรือเหตุผลที่จะขัดขวางเรา รวิเสริม ผมจะช่วยตรวจสอบเอกสารและหลักฐานที่มีอยู่ในบ้าน และหอสมุดเมือง วารีมีความมุ่งมั่น ฉันอยากช่วยสืบค้นด้วย ฉันอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเองและอรุณา คุณป้านวลพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ ฉันจะช่วยดูเรื่องราวเก่าแก่ของเมืองนี้ อาจมีเบาะแสที่เรายังไม่รู้ วันรุ่งขึ้น ภูมิไปสืบค้นที่หอสมุดเมืองและพบเอกสารสำคัญ ดูเหมือนครอบครัวสกุลไพศาลเป็นครอบครัวเก่าแก่ที่มีอิทธิพลในเมืองนี้ และพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอรุณา นาทีมีสีหน้าเคร่งขรึม สกุลไพศาล ฉันเคยได้ยินชื่อนี้ พวกเขาอาจเป็นคนที่พยายามซ่อนความจริง วารีถาม ทำไมพวกเขาถึงต้องการซ่อนความจริง ภูมิ ดูเหมือนจะมีเรื่องเกี่ยวกับมรดกและอำนาจของครอบครัวสกุลไพศาลที่เชื่อมโยงกับอรุณา ถ้าความจริงถูกเปิดเผย อาจกระทบต่อผลประโยชน์ของพวกเขา นาทีตัดสินใจ เราต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา เราต้องรู้ความจริงและปกป้องวารี ทุกคนเตรียมตัวเพื่อไปเผชิญหน้ากับครอบครัวสกุลไพศาลที่คฤหาสน์เก่าแก่ของพวกเขา เมื่อไปถึงคฤหาสน์มีคนเฝ้าอยู่หน้าประตู คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ คุณกำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ควร นาทีไม่ยอมแพ้ เรามาหาความจริง เราจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้คำตอบ คนเฝ้าประตูโทรบอกใครบางคนในคฤหาสน์ ไม่นานประตูเปิดออก มีชายสูงวัยเดินออกมา คุณนาที คุณมาทำอะไรที่นี่ นาทีมองชายคนนั้น เรามาหาความจริงเกี่ยวกับอรุณาและเรื่องที่ครอบครัวสกุลไพศาลพยายามซ่อน ชายสูงวัยพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่มีอะไรให้พูด เราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณพูด วารีก้าวออกมา ฉันคืออรุณา ฉันมีสิทธิ์รู้ความจริง ชายสูงวัยมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย อรุณา คุณคิดว่าคุณคือเธอจริงๆหรอ ทันใดนั้น เกิดการโต้เถียงที่ดุเดือดขึ้น ทุกคนพยายามยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เรื่องราวกำลังจะถึงจุดแตกหัก การต่อสู้เพื่อความจริงและความถูกต้องกำลังเข้มข้นขึ้น คุณอยากเห็นเรื่องราวดำเนินไปอย่างไรต่อ หรือมีผลลัพธ์ไหนที่คุณอยากเห็นเกิดขึ้น
การโต้เถียงที่ดุเดือดยังคงดำเนินต่อไป ชายสูงวัยจากครอบครัวสกุลไพศาลมองวารีด้วยสายตาที่เฉียบคม คุณคิดว่าคุณคืออรุณา คุณมีหลักฐานอะไร วารีไม่หวั่น ฉันจำได้แล้ว ฉันเห็นภาพในอดีต ฉันคืออรุณาที่กลับมา นาทีเสริม และมีหลักฐานจากภาพเงาสะท้อนที่เชื่อมโยงกับวารี ชายสูงวัยหัวเราะเยาะ ภาพเงาสะท้อนหรอ นั่นเป็นแค่เรื่องเล่าเก่าๆ ไม่มีใครรู้ความจริงที่แท้จริงหรอก ภูมิพูดขึ้น แต่เรามีเอกสารที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้ ครอบครัวสกุลไพศาลมีอะไรต้องปิดบัง ชายสูงวัยนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะพูด มีบางอย่างที่เราต้องคุยกันในบ้าน มาข้างใน ทุกคนเดินเข้าไปในคฤหาสน์ใหญ่ของครอบครัวสกุลไพศาล บรรยากาศภายในดูเก่าแก่และมีเรื่องราวซ่อนอยู่ ชายสูงวัยนั่งลง อรุณา ถ้าคุณคือเธอจริงๆ คุณควรรู้ว่าเรื่องราวนี้มีราคาที่ต้องจ่าย วารีถาม ราคาอะไร ชายสูงวัย ความลับของครอบครัวสกุลไพศาลเกี่ยวข้องกับอดีตของอรุณาและนที ถ้าความจริงถูกเปิดเผย อาจกระทบต่อผลประโยชน์ของบางคนในครอบครัว รวิศพูด พ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร นาทีมีสีหน้าเคร่งขรึม ฉันเคยพยายามช่วยอรุณาในอดีต แต่มีบางอย่างที่เกิดขึ้น ชายสูงวัยมองนาที คุณนาที คุณรู้บางอย่างที่คุณไม่เคยบอกใคร ทันใดนั้น หญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องในคฤหาสน์ ปล่อยให้เด็กๆรู้ความจริงเถอะ ลูกหลานควรได้รับรู้ หญิงชราเป็นญาติอาวุโสของครอบครัวสกุลไพศาล เธอมองวารี อรุณา คุณกลับมาแล้วจริงๆ วารีสึกประหลาดใจ คุณรู้เรื่องราวของฉัน หญิงชรา ฉันรู้ อรุณาเคยมีความสัมพันธ์กับน้าจริงในอดีต แต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป มีคนในครอบครัวสกุลไพศาลที่ทำบางอย่างที่ไม่ดี ทุกคนเริ่มเห็นเงื่อนงำที่ซับซ้อนมากขึ้น คุณป้านวลเสริม ความจริงต้องถูกเปิดเผย ไม่ควรเก็บซ่อนไว้อีกต่อไป เรื่องราวกำลังจะเผยความจริงที่ลึกซึ้ง และอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง